ยอดตอนนี้เป็นไงครับ
โอ้โห
บอกชื่ออินสตาแกรมเข้าไป
ดีเจเชาเชาครับ
นี่
D D แล้วก็ J แล้วก็ C H O W C H O W
ตอนนี้มีกี่แสน
ไป follow กันหน่อย
มีกี่แสน
แสนแปดกว่า
พอบอกชื่อไปปั๊บ
ขอให้มาสองแสนเลย
เหลือแสนเจ็ด
ไม่เอา
<laughs> เพราะว่า
พูดนะ
มันมี
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เจนะ
ไม่ใช่มันมีอย่างนี้ด้วยพี่คือบางคนน่ะเขาตามเรามานานแล้ว
เออ
แล้วพอเขาอุ๊ยอ้าวนี่ยังตามคนนี้อยู่เหรอเนี่ย
เออ
unfollow
ไม่ต้องอันนี้
<laughs> ตามเพิ่มนะ
เออเพิ่มหน่อย
เออเออเออ
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เจนะ
โอ้ไลค์พี่เจด้วย
นี่
ไลค์อ้วงหน่อย
โอเค
อืมไลค์เต้า
ได้ได้
ไลค์เต้าอ้วงนิดนึง
อยากให้ได้ไหม
ไลค์ด้วย
บอกพี่เป้ลงรูปคู่น้องเบาๆหน่อย อย่าลงบ่อย
<laughs> พี่เป้โอเคมาหน้าเหมือนเขาตลอดเวลา
เฮียไม่ชอบ
จับหลานใส่แว่นตลอด
เออเดี๋ยวเฮียใส่แว่นถ่ายคู่หลานเลยเอออยู่ใกล้บ้านหน่อยเดี๋ยวไปหา
ตอนเนี้ยมือลูกผมอะล่าสุดคุณจุ๋ยเขาลงรูปลูกชายถือขวดนมเองได้แล้ว
เออ
แล้วก็มือนี่แบบเหมือน
เป็นโดเรมอนมา
เหมือนเป็นโดเรมอนด้วยแล้วก็เหมือนใครไปสูบลมให้เขาอะ
แขนมิชลินมือโดเรมอน
อยากจะเอาเข็มจิ้มแล้วก็แบบลูกปล่อยลมหน่อยนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวโตก็ยืด
ยืดนะ
อืม
จะยืดใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวนะน้ำลายหิวอีกแล้ว
อะไรไม่ต้องหลอดไม่ต้องหลอด ตอนนี้ก็ยืดอยู่
หิวอีกแล้วป๊าป๊าหิวอีกแล้ว
เนี่ยพี่ดูดิ
โอ้
พี่ดูมือเนี่ยมัน
โอ้โหนี่กอดขวดนมเหมือนกอดขวดเหล้าเลยนะฮะ สองมือไม่ให้ห่างเลยนะครับไม่ให้หลุดมือเลย
เหมือนสูบลมไหม
เออน่ารักอ่ะ
เหมือน เหมือนสูบลมเลยอ่ะ
ใช่แต่คุณชอบนะ
แล้วก็ ชอบชอบ
เพราะว่าหน้าน้องเขามีความผสมระหว่างคุณกับน้องจุ๋ยเนาะ
อ่าฮะ
มีความผสมกันอยู่นะ
คือตาเนี่ยก็จะได้ผมมานิดนึง อื
<laughs> เหมือนเขาเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลา
ม แต่ก็แล้วแต่เด็กก็จะมีหลากหลายอารมณ์
อ่า
หิวก็จะเริ่มร้องตอนนี้ก็จะเริ่มมีความมีความแบบ กรีดกราดขึ้นมานิดนึงละ
อ่าอ่าอ่า
เออ
แต่หน้าตาเขาหน้าเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยอ่ะ
นะ นะใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่าทางเถ้าแก่น้อยฟังอยู่เปล่า
เออ
นะครับ
นะฮะ
ตอนนั้นก็จั่ว
แต่ตอนนี้ก็คือมีมีมีโฆษณาโฆษณาไปแล้วใช่ไหม
เด็กสมบูรณ์ไปแล้ว มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วเป็นโฆษณาแบบว่าแพมเพิร์สว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นมนม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
สบู่อาบน้ำ
ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำอ๋อ
อ่า ครับแล้วก็อาบน้ำเด็กนะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้ว
อ่าฮะนี่มีกี่ตัวแล้วน้องน้องพี่เจ
นะครับ หนึ่งตัว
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 โอ้นี่หาเงินได้ในอายุแบบสองสามเดือนนะสามสี่เดือนนะ
มา สามเดือนก็พาไปทำงานแล้ว
ลองไหมพูด
สามเดือนก็พาไปทำงานแล้ว
ลองไหมเวลาให้เขาถ่ายแบบ แอคชง action เวลาที่เขาถ่ายงานอ่ะ
โชคดีมากที่เขาอ่ะไม่ ไม่ร้อง
อืม
ตอนทำงาน ก็คือเขาจะมีเวลาของเขาอ่ะก็คือสมมุติว่า
อ๋อ อ่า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 
เอ่อตื่นปุ๊บเนี่ยก็คือพาเขาไปไปทำงาน
อืม
ก็จะได้ประมาณสักยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเขาจะเริ่มเข้าสู่ลูปง่วง
อ่าโอเค
ต้องไปกินนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมีเวลาเป็นของเขา
แต่ไม่ร้องเลย
โอ้ดีอ่ะฉลาดเลย
อืม
โชคดีมากเลยพุทธน้องเลยง่าย
แต่ตอนเนี้ยก็คือ บ่าไหล่หลังพ่อๆตอนนี้ก็คือแบบเริ่มติดละ
อ๋อเหรอ
หนัก
ออฟฟิศโดม
ออฟฟิศซินโดรม
นะฮะ
ต้องแบกต้องแบก
โอ้น่ารักลูกโอ้เท่อะนะ
ครับใครยังไม่ตามเข้าไปตามได้นะครับน้องมี ไอ จี เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แอท พี เจ พี เจ พิท นะฮะ พี เจ พี เจ พิท พี ไอ ที ที
อ่า
ครับ
นะครับผม
คุณแม่เขาก็จะคอยอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องมี Fc หลายหลายๆคนก็บอกเรียกร้องขอให้ลงรูปบ่อยๆลงคลิปบ่อย
อ่า รอน้องพีเจมาที่คลื่นเนี่ยฮะ
ๆอ่าเดี๋ยวพามา
เออพามาคานแถวๆหน้าเออพุทธดีได้พามาแถวคานแถวๆหน้าเราเนี่ย
<laughs> เราจะไม่ได้จัดรายการนะพี่
ไม่เป็นไรน้องพีเจโถถือว่าเป็นสิริมงคล
ป๊าป๊าหิวน
<laughs> พูดได้แล้วนะพีเจหน้าเหมือนปูเป้ปูเป้อ๋อ
ม อืม มีคนบอกว่าน้องพีเจเหมือนบิวกิน
อ่า
แล้วก็มี Fc อ่ะไปเอารูปบิวกินตอนเด็กกับ
อ่า
น้องพีเจตอนเนี้ย
ฮะ
เอ้ยเหมือนกัน <laughs> เหมือนบิวกินตอนเด็กเลย
เอาจริงเหรอ เอาแล้วนะครับหล่อแล้ว
เออ บิวกิน
สบายสบาย
Mister Everything นี่นี่ไงเห็นป่ะ
นี่ แต่ไงเออ
เออเนี่ย
เออเออเออโอเคหน้าเหมือนกินนะแต่ตัวต้องยืดนะต้องยืดนะพี่เจลูก
<laughs> ต้องยืดนะพีเจ
ฮะนะครับ
แบบนี้ออกขา
เห็นลูกรถบรรทุกบ่อยอะดิ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เห็นรถมิชลินไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อย่าเอารถบรรทุกไปให้ลูกดูบ่อย
ขาใหญ่มาก
ให้ลูกเล่นครับผม
ขาใหญ่มากจริงๆแล้วแรงเยอะมากด้วย
อย่าสั่งเนื้อหนังเลยอ่ะ
เออ <laughs> คากิ
โอ้ยตายน่ารักเกิน
ครับ ครับ